Tiếp theo, chúng tôi xin trân trọng kính mời ông Võ Đại, xin trân trọng kính mời tổ trọng tài FIFA.
Kirongkon số mười hai, Remwood Sayan Penban số mười sáu.
ก็ต้องบอกว่าพอใจกับฟอร์มการเล่นในวันนี้นะครับ หลังจากที่ เราได้อันดับสี่มานะครับแล้ววันนี้มี friendly match ซึ่งต้องบอกว่าสภาพร่างกายของเด็กๆเนี่ยเดินทางค่อนข้างที่จะ เมื่อยล้ากับการเดินทางนะครับแต่ว่าเด็กลงไปแล้วเด็กมีสมาธิกับการเล่นที่มุ่งมั่นที่จะเอาชนะแล้วก็ บางบางบางช่วงเวลาอาจจะมีการเสียสมาธิในเกมรับบ้างแต่ถ้าเกิดว่ากลับมาในเกมได้แล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่าศักยภาพเด็กหลายๆคนที่ผมให้สัมภาษณ์ไปตั้งแต่ครั้งที่แล้วนะครับว่าเด็กมีความสามารถหลายคนนะครับและมีอนาคตในทีมชาติในระดับอายุต่อไป นะครับฉะนั้นสิ่งที่อยากจะฝากกับให้แฟนบอลว่า เด็กหลายคนนะครับมีอนาคตแล้วก็ เด็กมีความมุ่งมั่นที่จะเอาชนะในวันนี้ฟอร์มออกมาค่อนข้างดีแล้วก็พอใจกับผลการแข่งขันนะครับสองต่อหนึ่งนะครับ